staypositive
ค่ะสำคัญนะ positive นี่มันทั้งสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราแสดงออก สิ่งที่เราคิดถ้าเราคิดว่าทุกคนน่ะคือคนที่เราสามารถคุยด้วยได้ เรารู้สึกเป็นมิตรกับทุกคน เราชอบทุกคน
อืม อืม
เราก็จะไปด้วยทัศนคติเชิงบวกที่เราอยากคุยกับทุกคน
แล้วคนอื่นก็รับรู้ได้อยากจะมาคุยกับคนคนนี้เหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าคุณเข้าไปด้วยความที่เหมือนแบบไม่รู้จะคุยอะไรดี แล้วก็แบบมีคำทักทายแบบแปลกๆอะเหมือนอย่างที่เด็กๆสมัยนี้ไม่อยากได้ยินแบบอ้วนขึ้นนะ
อืม <laughs>
หรือว่าไปบ่นว่าเนี่ยโหรถติดมากเลยอะมาอย่างเงี้ยคือมาถึงก็
เออ ใช่
negative แล้วว่ามันจะมีใครอยากคุยกับคุณต่อหรอ
ถ้าเรามีความคิดว่าทุกคนน่ะ ก็มีอะไรน่าสนใจหมดแหละ
อืม
เราอยากคุยกับทุกคนแหละ เดี๋ยวเขาก็ชอบเรา เขาชอบเราอยู่ ตรงกันข้ามกับความคิดว่าคนนั้นเขาจะคุยกับเราไหม เขาจะไม่ชอบเราหรือเปล่า เขาไม่ชอบเราอยู่เดิมหรือเปล่า เราก็จะกลายเป็นปิดกั้นนะเราจะไปด้วยความรู้สึกว่าฉันไปอยู่ในมุมห้องดีกว่า จะไปคุยกับใครดีล่ะ ไม่รู้จะคุยอะไร ไม่รู้จะคุยกับใคร พอความคิดตรงเนี้ยมันนำมาสู่ว่าเราจะเข้าไปคุยกับเขาไหม หรือเราจะไม่คุยใช่ไหม อันดับต่อไปคือโอเค ถ้าคุณเริ่มไปคุยกับเขาแล้ว แล้วคุณไปคุยด้วยเรื่องลบอีก
ครับ
อย่างที่นิวบอกอะไปด้วยแบบโอ๊ยบ่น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 อะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย คนก็จะแบบอ๋อฉันก็เหนื่อยที่จะคุยกับเธอ
<laughs> moment นี้ใช่เลยฉันเหนื่อยแล้วนะกับคนคนนี้
เออเธอจะบ่นอะไรนักหนา แต่ถ้ามาแบบสนุกสนานเฮฮาเข้ามา
อืม
หรือว่ามาคุยแต่เรื่องดีๆ ชื่นชมคนอื่นอย่างเงี้ย
นะ
มันก็เป็นอีก feel นึงไปเลย
จริง